ครับและทางด้านของอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรีนะครับก็ได้เข้าร่วมงานฌาปนกิจศพคุณแม่หล้าน้อยศรีโยหะนะครับที่วัดกระทิงทองนาจอมเทียนหลังจากที่เสียชีวิตลงอย่างสงบนะครับด้วยโรคมะเร็งลำไส้ด้วยวัย 79 ปีครับ
วันนี้ที่วัดกระทิงทอง นายชาญยุทธเฮงตระกูล อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางวิลาวัลย์เฮงตระกูลภริยา ได้เดินทางไปร่วมงานฌาปนกิจศพ คุณแม่หล้าน้อยศรีโยหะ ซึ่งป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2554 ที่ผ่านมา สิริอายุได้ 79 ปี ประวัติคุณแม่หล้าน้อย เดิมเป็นคนเพชรบูรณ์ ต่อมาครอบครัวได้เดินทางมาประกอบอาชีพในเมืองพัทยา จึงได้ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่เมืองพัทยามาโดยตลอด จนเมื่อไม่นานมานี้นะคะพบว่าคุณแม่หล้าน้อย ได้มีอาการผิดปกติทางร่างกาย จึงได้ให้ทางคณะแพทย์ทำการตรวจสอบ จึงพบว่าเป็นมะเร็งลำไส้ ทางครอบครัวจึงได้พาไปทำการรักษาที่โรงพยาบาลอย่างต่อเนื่อง แต่ด้วยวัยและความรุนแรงของโรคที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้คุณแม่หล้าน้อยจากโลกนี้ไปอย่างสงบ บรรยากาศในการฌาปนกิจศพในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบง่ายและโศกเศร้า มีบรรดาญาติสนิทและเพื่อนฝูงเข้าร่วมไว้อาลัยเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับมาต่อกันที่ข่าวอุบัติเหตุข่าวนี้กันบ้างแล้วกัน